โปรแคปซูลก็ไม่มีให้กดละ
มันมี cooldown ป่ะฟูแคปซูลเอ้ยไม่ใช่แคปซูลตกแคปอะ
เอ่อชั่วโมงหนึงครับชั่วโมงหนึ่ง
ไม่อยู่เหรอ
โอ้ย อุ้ยเหลือสองหมื่นอุ้ยหมดละ อุ้ยได้ของกู
ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับ
เอ่อเมาข้าวครับ
เอ่อใครครับเนี่ย
ไข่ครับพี่
อุ้ยไม่ผมว่าไม่คุ้มว่ะ
ใคร
ที่น่องไก่ครับ
น้องไก่เหรอ
น่องไก่ไก่ยนครับ
เอาข้าวของพี่เบนเหรอ ไก่เลยนะ
นี่ผมกดมาแสนหนึ่งได้ข้าวมากี่อันเนี่ยถึงสิบอันปะเนี่ยอุ้ยได้ไปสิบตัวพี่
ไก่ย่นเหรอ
ครับพี่
เอาข้าวที่ไหน
ไก่เหรอ
ขายเท่าไหร่วะ
เอาข้าวที่ไหน
<laughs> น้องอยู่ไหนครับน้องไก่ย่น
อยู่อยู่ไหนครับพี่
เออก็เท่ากันเก่าเลย
อยู่ที่สอยดาวครับ
เขาบอกว่าอยู่สายดาว
เก่าเลยพี่ตอนนี้อันเก่าอ่ะ
ขอไปใส่เลยได้ไหม
ฮะ อะไรนะครับ
พี่
น้องไก่ย่นน้องพูดจะครับครับผม
ไม่ได้พูดเลย จับ
จะให้ไปส่งที่ไหนครับ
เขาบอกว่าจะให้ไปส่งที่ไหน อยู่ไหนครับ
อยู่ที่สอยดาวครับ
นี่ครับ
ครับ ผมชื่อไก่ครับ ไก่ไหนวะไอ้เหี้ยกูรู้ไหม ไก่ไหนกูพอเป็นไก่ย่นน่ะ ไก่ไหนอ่ะ
เจ๊
รอก่อนรอส่งข้าวก่อนครับ
ชิบหายละเจ๊มีกล่องซ่อมปะ
มีครับ
ขอได้อันหนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง
เจ๊ขายอะไรอ่ะ
ขายอะไร
เอาเห็นบอกเราขายของอะไร
รอส่งข้าว
อ๋อส่งข้าว
นานจังอ่ะ
ครับ
น้องไก่ครับ น้องไก่อยู่ไหนแล้วครับ
เอออันนี้มันคือที่ไหนนะพี่ ที่ที่ไหนไม่รู้พี่
เอาเราจะมาเอาข้าวแล้วเปล่าเนี่ย
เออนี่นั่นสอยดาวแล้วพี่ไม่ใช่แหละ
สอยดาวนะสอยดาวได้นะ ตรงไหนครับ
ตรงที่มันมีศาลอ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว วันนี้ใช่ไหม
สารกงจื้ออะ
วันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
กระเป๋าเลขอะไรครับ
เลขแปดสิบสี่ครับ
อ้าวเจ๊เหรอสวัสดีครับเจ๊
สวัสดีครับ ส่งส่งกับน้องได้ใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
เลขอะไรนะครับ
เลขแปดสิบสี่ครับ
เรียบร้อยครับ
มีมีใครได้ของนี้บ้างป่ะครับมีใครได้ของนี้บ้างหรือเปล่า
ได้อะตอมเมื่อกี้พี่
เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยใช่หรอ
ปวดตัว เรียกน้องไก่
ตอนนี้ผมมีภารกิจให้เจ๊
อะไรเอ่ย
เราต้องขับหาผี
แต่ไม่ให้ดูหนังพี่อะเคยดูปะ
แม่เลยฮะ
ไม่ให้ดูหนังพี่อะ
ไม่ดูนะพี่
เคยดูปะเนี่ย เด็กที่พูดของไม่ได้อะเอาดี
ไม่เคยดู ไม่เคยดู
ไป search เลย search คำว่าแม่ไม่ให้ดูหนังผี ฮัลโหลครับ
เออครับ
ว่าไงครับ
เออให้พี่ผมไปอยู่ด้วยคืนหนึ่งไหมครับ
อ๋อ <laughs> พี่คนไหนครับ
พี่ผมไหมครับ
ไปอยู่คืนนึงเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
พี่คนไหนครับ
จะได้แบบสานสัมพันธ์
สัมพันธ์อะไรครับ
อะไรนะพี่จำไม่ได้
พี่ชื่ออะไรครับน้องไก่
ถามว่าพี่ชื่ออะไร
น้องไก่ครับ
พี่ผมชื่อนายว่องครับ
ไอ้ว่องเหรอ
ครับ
น้องไก่บอกนายว่องเก็บกระเป๋ามาเลยคืนนึงเนาะ
เอ้ยครับ
ครับผม
ให้เก็บกระเป๋าไปเลย ส่งส่งโลมาแล้ว
อะไรนะครับ
ส่ง จี พี เอส มาแล้วครับเดี๋ยววันระยะทาง
ได้ครับได้ครับ
ตู้แลนดำไหมพี่ตู้แลนดำตู้แลนด
เสียงว่าได้แกล้งอะน้องไก่อะ
ลำตู้ล่างแล้วไปตู้ตรงปั๊มเนาะ ปั๊ม
ใช่เหรอวะ กูเมมดีซะมั้งเนี่ยน้องไก่เนี่ย สี่หนึ่งแปดเจ็ดห้า แต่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 
หืม
จะมีคนเก็บกระเป๋ามาอยู่กับกูอ่ะคืนนึงอ่ะ
ว่าไงเจ๊ อะไรนะ <laughs> ใช่เหรอ
ใช่
ใครอ่ะ
กูบอกให้เขาเก็บกระเป๋ามาเลยเขาขอมาอยู่ด้วยคืนนึงอ่ะ
ได้เหรอเอาดี เขาคือใครอ่ะ
เนี่ยจะส่งโลไปให้แล้วเนี่ย
<laughs> งั้นหาสักที่อ่ะ
<laughs> ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
อะไรก็ได้เนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้ก็ได้อ่ะ
ตรงนี้เหรอ
ไอ้เจ๊เอารถไปใช้เลยไหมล่ะ
หนึ่งคืนเลยนะเว้ยตรงนี้เหรอ
ผีอ่ะช่วยกันหาผีอ่ะเจ๊
เอ้า แป๊บนึงแป๊บนึง กูต้องส่งไหมที่โลดิ เมื่อกี้เผลอกดตัดสาย
มันโรมัน
ขับไปเลยขับไปเลย หาผีอะขับไปเลย
เมื่อกี้ได้เรียกปะ
แต่ว่ามันยังไม่หมดเวลาเลย
ต้องหาตอนสองทุ่มอ่ะดิเจ๊สองทุ่มในเกมอ่ะ
ตอนนี้เช้าอยู่
มันเราเล่นตอนไหนอะเราเล่นวันไหนบ้างอะ
ผีอ่ะ
ฮัลโหลครับ
มันไม่รู้เลยอะ
ฮัลโหลครับน้องไก่
เขาเขาโทรมาแล้วพี่
อะไรนะ
พูดว่าไงนะพี่
น่าจะไม่ใช่ปะน่าจะไม่ใช่เราปะน่าจะไม่มีนะเพราะว่าไม่ได้ดูอะไม่ได้ดูตารางอะดูให้หน่อย
กำลังจะส่งโลครับน้องไก่
อันนี้ไม่มีเน็ตหรือไม่มีใจครับถึงตัดสาย
ไม่ได้ตัดสายครับกำลังจะส่งโลไงครับ
กำลังจะส่งโลพี่
เก็บกระเป๋าหรือยังอ่ะ
เขารออยู่ครับ
หืม โอเคครับ
ถามว่าเก็บกระเป๋าหรือยัง
เก็บกระเป๋าหรือยัง
ไปแต่ตัวครับเดี๋ยวไปซื้อเสื้อผ้าใหม่เอาครับ
<laughs> ค่ะ ส่งโลให้มารับด้วยนะครับเข้าใจไหม พูดพูดดิน้องไก่พูดดิส่งโลให้มารับด้วย
เออ เขาบอกว่าส่งโลให้แล้วไปรับเขาด้วย
นี่เจอพาร์ทที่นายเวเลนไทน์เล่นในร้านเพชรอ่ะ
เขาบอกจะได้โดนแค่ผีหลอกจะได้ไม่โดนแกหลอก
อะไรนะอีกรอบ
เขาว่าจะได้โดนแค่ผีหลอกจะได้ไม่โดนแกหลอก
ไม่มีใครหลอกครับ
ไม่หลอกหรอก
ไม่หลอกหรอก น้องไก่เหนื่อยไหมครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
เอาอีก พูดไงต่อ ไม่พูดอะไรเลย
เขาพูดอะไรอ่ะ
พี่โมนาร้านไหนอ่ะ
อันหนึ่ง
เอาสรุปเราเล่นเหรอเราเล่นใช่ปะ
กูชอบน้องไก่
ดูว่าเราเล่นไหมแต่ว่าเราได้เล่นร้านหนึ่ง
กูชอบน้องไก่มาก
แต่ไม่ใช่วันนี้ใช่ปะ
นี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเราเล่น
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดพี่
เป็นโรคคือเขาให้ล่ามโทรหา
ร้านร้านหนึ่งครับร้านหนึ่ง
<laughs> ให้ล่ามโทรหาด้วย
เออไม่รู้ว่า
มามาร์กร้าน
อะไรอ่ะ
ร้านไหนครับ
ร้านหนึ่งครับ
อันนี้ไปเล่นร้านเหรอ
ร้านหนึ่งขวา ขวาตรงไป
อะไรคือร้านหนึ่งวะ
ร้านเพชรร้านเพชร
ส่งไปแล้วนะโลอ่ะ ส่งแล้ว อ๋อยัง หนึ่งแปดเจ็ดห้า
มีก่อเยอะไหม
เฮีย เอาดีๆงอนอยู่หรือเปล่า เบิ่ม งอนไม่ใช่หรอได้ข่าวฮัลโหล ไก่เดี๋ยวเบอร์น้องไก่ก่อน เบอร์น้องไก่น่ารัก
เออใครมีบัตรแฟชั่นฮาโลวีนขอได้ไหมใครไม่ใช้ขอได้ไหม
แปดเจ็ดห้าน้องไก่
ได้ขอได้ไหมเนี่ย เลขสองเจ็ดหนึ่ง โอ้ใบละสองหมื่นแพงจัด
ถ่ายมาแล้วมันต้องรอสองทุ่มอ่ะ
เอาบัตรไป
<laughs> เจ๊อยากได้บัตรแฟชั่น
เอาไปเลยบอกเลย
สองเจ็ดหนึ่ง skin ด้วยก็ดี
เอ้ยเว้ยเว้ย ขอด้วยครับอะไรไม่รู้
สองเจ็ดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะต้องไปตามหาผีกันละอีกนิดเดียว
ไม่ค่ะเราจะตามหาผู้ชายค่ะไม่รู้
<laughs> ใช่เหรอ ตามหาผู้ชายเหรอ
ขอดูทรงก่อนว่าส่งโลให้อะไรจะมาไหม ไปที่อื่นตรงนี้คนเยอะน้องวาย
ไอเบค ไอเบคไอเบคอยู่ไหนไอเบค
ได้เดี๋ยวจะไปขายปลาทูน่า
หลังใครวะ
ไอเบคอ่ะ
หลังใครวะ หมอเหรอ
เบคอยู่ไหนเบค
เบคเบคเบค
มาแล้ว ดียันแซดโฟยกเว้นคันกูนี่แหละ ทั้งประเทศ
ทิ้งกูไว้สักที่หนึ่งอะที่เปลี่ยวๆอะชอบที่เปลี่ยวๆอะ
ได้
เอาเปรี้ยวๆอะ
แมวอุ้ม
วันนี้กูเก็บเกิ
เอออุโมงค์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 เปี่ยวเลย นี่ดีกว่าที่ที่แบบว่า เราต้องไม่ตากแดด เจ๊ก็ยืนสวย
ในเนี้ยนะ
ๆใช่ยืนสวยๆเลย
อย่าไปไหนไกลนะเว้ย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะ เป็นคนนั้น
เขาเขาไม่มาเนี่ยกูก็ขึ้นรถเลย เออขอขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงได้ปะ กูยืนรอเลยเนี่ยกูโทรไปถามดิ น้องไก่ครับ
ครับ คุยว่าไงพี่
ส่งโลไปแล้วน้องไก่จะมาหรือเปล่าครับ
มาแล้วครับ
ฮะ
มาแล้วครับ
ขั้นไหนอะครับ มาถูกหรือเปล่าครับ มันจะเป็นทางเปลี่ยวๆอะครับน้องไก่
คันสีดำครับ
เป็นลูกมึงไปดิ คันไหนครับ
แล้วไงตอนนี้เฮีย
แล้วไม่รู้มันไม่ไปวะ อยู่ไหนแล้วครับ
เขาถามว่าอยู่ไหนเขาไม่เห็นเหรอ
เมโล เมโลปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ เราสองสามคนอ่ะ เยอะจังอ่ะเยอะเกิน เหี้ยเยอะเกิน ก็กูก็ไปไล่เมโลด้วยนะไอ้เหี้ย ก็เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมา เมโลมันก็ขับจีคาร์ดมาป่ะ ก็นึกว่าเมโลมาวนอ่ะ เมื่อกี้กดขึ้นแล้วนะรถอะรถล็อก
Ba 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 banana ba ba ba.
ฮัลโหลครับ
เออพี่ผมบอกว่าขอโลที่แบบเป็นสามสิบนาทีทั่วไทยอะครับ
คืออะไรครับสามสิบนาทีทั่วไทย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืม
ไม่ได้ครับ
ขออธิบายแบบว่าสามสิบนาทีทั่วไทยคืออะไรครับ
ครับ ตอบแล้วอะ
อะไรนะครับ
เงียบไปแล้วอะพี่
ใครเงียบครับ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่โลนี้ใช่ไหม
นะครับ
อันนี้พี่ส่งผิดโลใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ เออพี่ส่งผิดโลพี่ พี่พี่อืม พี่ไปไม่เป็นครับน้อง
แค่แค่เธอในใจ ยิ่งใกล้เธอยิ่งคิดไปไกล นิดหน่อยแต่ฉันก็เริ่มสั่น ไม่บ่อยแต่ฉันก็เริ่มหวั่นคิดถึงเธอ
หาทำนอกดู
กลัวแค่คิดในใจ ไม่ผิดอย่างนี้ไม่น่าผิด คิดถึงบ่อยแค่อยากให้เธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิด แค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you หากแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ัง
เอาแหละเอาแหละเอาแหละ เป็นไรก่อนเฮ้ย ทำอะไรไม่ถูกแล้วอะ
แค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you หากแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ัง
บ้าเอ้ย
ในคืนที่ฟ้านั้นมีแต่ความมืดของเธอ รู้สึกเหน็บหนาวเมื่อไม่มีใคร คอยเคียงข้างกายอยากให้ท้องฟ้านี้มีแต่ดาววันพร่างพราย เติมชีวิตให้มีความหมาย
ควรเนาะ
ด้วยใจ ใครสักคนแล้วเธอ ก็เข้า มา เปลี่ยน
กวนเนาะ
ที่เคยเอาไว้ มีวัน ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าชายในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น
ครับพี่ไม่รู้จะพูดอะไรครับน้อง พี่ตายมาอยู่ครับ
เธอคือเทวดาที่เดินเข้ามากลางหัวใจ เติมความสดใสให้กับชีวิตที่
เมโลเมโลมารับหน่อยเมโล
เปลี่ยน
โลมารับหน่อย
ที่มีแต่ความมอง
เมโลมารับหน่อย
เปลี่ยนชีวิตที่เคยสับสน
เมโลมารับหน่อย
เจ๊หายไปไหนมาเนี่ย เจ๊
ครับ
หายไปไหนมันอ่ะ
ไม่ไปไหนนะถ้าเปิดเพลงบนรถอ่ะ
เอาเหรอ สรุปเจอไหม
เจอ
เป็นไง
คันแบบนี้เลย
ใช่เหรอเขาขับแบบนี้ด้วยเหรอ
คันแบบนี้เลย
น่าดี
แล้วกูก็เดินไปบอกว่าเป็นโลมึงไปดิ
<laughs> ใช่เหรอ
เออ
แล้วเจ๊ทำไง แล้วเขาทำไง
กูไม่รู้ไงว่าบนรถใครอ่ะกูก็บอกแต่ว่ามึงยังขับอยู่อ่ะ เป็นโลมึงไปดิ
แล้วสรุป เขาคือใคร รู้ยัง
เขาคือน้องไก่ย่น
<laughs> ไก่เงินด้วยใครอ่ะ
เขาคือน้องไก่ย่น
ไก่ย่น
อ้าว กูซ่อมรถให้ปะ ที่อย่างนี้แม่งนั่งปุ๊บแล้วแม่งเปลี่ยนเบาะให้กูเลย
ได้ภารกิจตามล่าหาผีเจ๊